ตลกว่ะแม่
พี่อะพี่เฉยๆละพี่ให้น้อง
ดีอ่ะเป็นไงฮะแล้วเลยค่ะ ดี ดี ค่ะเออค่ะ เก่งนะ ฮะ เวิร์นเก่งนะฮะ
W O
ๆสะกดด้วยสะกดด้วย
W O I
W O R L D ค่ะ
อ๋อ
L D Z ด้วยปะ
อย่าแทรก
แกทำไมวันนี้ไม่ทำเหมือน
มากแก
มากอ่ะ
ฮะ ทำไมนะ
ถอดเสื้อ
น่ารักจังวันนี้
ถอดเสื้อกล้ามโชว์
อ๋อเพราะว่าถอดเสื้อกล้ามก็เลยไม่
เออเลยก็เลยเป็นหวัดเลย
ครับอ่ะ ปากกาใครเอ่ย
ปากกาใคร
บายบาย
ครับ
ไปไว้นะ
ไม่ได้ไปนะ
เจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ดของการ
เจอกันวันที่สิบแปดดิ
ยี่สิบแปดเจอกันเกิด
นี่จะมารับดิ บ๊ายบาย พี่นนท์กำลังมาค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นนท์
พี่นนท์ค่ะ
บ๊ายบาย
ไปกันสองคนเองเหรอ
ค่ะ